ใช่ครับ นั่นแหละหนูไปเลือกเลยฮะ ข้างบนเสื้อหกตัวฮะตรงนี้ลองดูเข้ากฐินนะฮะของวัดแม่ย่าซอมนะฮะดูนะหนูไปเลือกไซส์เลย เลือกไปเลยแต่ที่แขวนอยู่หกตัวให้ดูไซส์ นะ อ่า S M L นะ X L เนี่ยก็ไปทานนะครับ ลอตเตอรี่บุญก็มีให้เลือกนะฮะเป็นที่บุญจากหนองคาย ของหนูก็ต้องสอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ว่า ให้หมดจะสดชื่นค่ะ สาธุสาธุขอให้เดือนหน้าปีเดือนหน้าเดือนเลิกเดิน
เรืออากาศ พลีชีพเพื่อชาติ
ได้ครับ เหลือองค์เดียวเลย
หวั่นไหว
สีแดง
เพื่อดำรง
เหลือเหลือแต่มีสีเขียว
ความเป็นไทย
ใช่ครับอันนี้
ให้คงไว้ ชั่วนิรันดร์
เจโฟโฟครับ อุ้ยอยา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 
ที่ทานมาเมื่อวันที่สอง เป็นที่บุญ นะ เป็นที่บุญและอธิษฐาน
ทหารบกเรืออากาศพลีชีพเพื่อชาติไม่หวั่นไหว เพื่อดำรง ความเป็นไทย ให้คงไว้ ชั่วนิรันดร์ ทหารคือรั้วของชาติ องอาจ และกล้าหาญ สู้ศัตรู ที่มารุกราน ป้องกันพื้นแผ่นดิน ทหารบกเรืออากา
พี่ฟ้าบอกหนูหนู
ศพลีชีพ
เฮ้ยพี่ฟ้าเอาวางไว้ลูกเอาวางไว้เอาวางไว้ลูก
เพื่อดำรง ความเป็นไทย ให้คงไว้ ชั่วนิรันดร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอดูลูกหน่อย
ชาติ องอาจ และ
เอาวางไว้ลูกพี่ฟ้าเอาวางไว้
สู้ศัตรู ที่มารุกราน ป้องกันพื้นแผ่น